แม่หิวข้าวแล้ว ข่อยหากะมาแต่ขุดจิหล่อพี่น้องเอ้ย ข่อยต้มไก่ไว้อยู่หั่น บ่ทันแล้ว จิหล่อก็ได้น้อยเดียว ไปกับอ้นน้อย เสียมเพิ่นหักไปเลย อันนั้นซ้ำ เลยได้น้อยหั้นนะ นี่ จิหล่อมีแต่โตอ้วนๆ ใหญ่ๆ เลย นี่เด้ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย สินับให้เบิ่ง ปนกับของอ้นน้อยนำ เอาให้เสียมเพิ่นหักเลย เลยบ่ได้อันนั้นซ้ำ บ่ได้ฮอดจิหล่อหลาย ไปอีกบ่ ยังว่าอยู่นี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวจักโต นับตัวนี้แล้วมันก็สิไป รวมกับของน้องเอาให้แปดโต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 เอ้า 12 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 โต เบิด เห็ดปวกเฒ่า เอาไว้ให้ขวัญขุ ให้มันหอมมันถูก ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ๋ย ข้อยสิไปขุดต่อบ่นี่ มีหมู่ไปนำพี่น้อง เสียมอ้นน้อยกะหัก เอ้า คือแดดบาดนี้ กินแล้วลูก ป้าลุงบอกว่าเหี่ยกะอย่ามัน เดี๋ยวมันสิเพิ่มเขาให้ เอ้า กิน กิน ตักกินเอง ตาย มันสิจืดได้นี่ โอ้โห เบิดแล้ว กิน มันสิใส่ขี้จิหล่อนี่ ใส่ตู้เย็นไว้ กินลูก ถืกหวยแดก โอ้ย พี่น้องเอ้ย เหลือใจละพลาดแต้มเดียวเลขลาว เลขไทยบ่ได้ซื้อ ซื้อบ่ทัน ซื้อ 618 พลาดออก 617 โอ้ย บุญวาสนาพาส่ง แม่นน้ำมันคัก คัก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  นี่เนาะ สิให้ถืกกะบ่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใส่เข้าช่องตู้เย็นไว้ สะออนทางมหาไซเนาะ ตื้นเนาะ สิเติมน้ำมันไปขุดอยู่พุ้นก็ซื้อเอาดีกว่า ลบไปลบมาเนาะ ซื้อเบิด 100,000 ก็ได้หลายเติบ กินได้ไหม อิ่มแล้ว เซาเลยได้กินยาออกแล้วมัน เบิดไปหลายดอก 200-300 น้องเมฆ พอได้ลุ้นนำหมู่ ลุ้นเลข เข้าใจคนบ่ถืกเด้อพี่น้อง เข้าใจคนมักเล่นนะ แฮงบ่ถืก แฮงงวดหน้ากูสิเอาอีก งวดหน้ากูสิเอาอีก เหลือใจ เหลือใจมันสวดเสียว เสียวไปเสียวมา เบิดได้พี่น้องเอ้ย เหี่ยหน่อยเดียว กิ้ว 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 เมก เมก น้อยหนึ่ง มาเอาแม่ เข้ามากินแม่ กินให้เบิดแม่ ไปแม่ ไปกินให้เบิดนะเขา ไป กินให้เบิดไป ข้าวเจ้านะไป นี่แม่ใส่ฟิตไว้ ไปขุด บ่ทันละ ตดบ่ทันวายเหม็น มาแล้ว เสียมอ้นน้อยฮะ จะมาจ้อย เมก เมก ไปเด้อ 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 ไปปะเขาเด้อ ไปปะเขาเด้อ ไปปะก่อนเด้อ ไว้ใส่แกงหน่อไม้ ไป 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 เอามากินให้เบิดข้าวนี่ อันนี้ กินเบิดซะกระเทิน ยังบ่วงเดียว กินซะ ไปปะเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปปะก่อนเด้อ ข้อยต้มไก่ได้นี่นะ ตัวลูกสาวข่อย ลาวยังไปซื้อฟาร์มเฮา ฟาร์มหิ้ว ลาวอยากกินฟาร์มเฮา ลาวอยากให้ลาวกินไก่ เพิ่นไปซื้อฟาร์มเฮากับแม่เฒ่าหมอนเพิ่น ฟาร์มเฮา ฟาร์มเฮา ล้างอีกก่อน อย่ามันแยะเนาะ เห็ดนี่เอาไว้ให้มันหอมจิหล่อซื่อๆ ได้ เมฆเราเริ่มฮู้แล้วได้ มันน้ำฮ้อนแล้วมันกดเป็น เริ่มกดเป็นแล้วได้ เด้ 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 เจ้า ฮะ ฮะ เห็นบ่ฮะ เพิ่นกดน้ำฮ้อนแล้วฮะ ฮะ กดเป็นแล้วบ่ โต่ง เอาจอกไปโต่งเบิ่งนี่ เอาจอกไปโต่ง มันบ่ไหลเด้อ เอาจอกไปโต่งมันบ่ไหลแล้ว เดี๋ยวบ่กด กิน เอ้ย ไปเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายป้าลุงหน่อยกว่า ฮัดเห็ดหน่อยกว่าลูก บ๊ายบาย จุ๊บละ จุ๊บ บ๊ายบาย จุ๊บ บ๊ายบาย